พาพี่น้องมื้อนี้นกนาสิพาพี่น้องนะคะเนาะ ไปเบิ่งผลไม้ แหล่งขายผลไม้ขายส่งขายผักที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดอุบลนะคะเนาะตลาดเจริญศรีของเราค่ะ มื้อนี้นกนาสิบ่ได้เห็นหน้าเด้อค่ะมาเองถือกล้องเองเนาะจ้าเนาะพี่น้อง สิมาหาซื้อผลไม้ไปกินจ้าพี่น้องไปนำกันจ้า ย่างเข้าไปนำกันเลยเนาะจ้าเนาะ ก่อนที่จะเบิ่งผลไม้เบิ่งผักนะคะเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนกนาพาแซ่บแหน่เด้อจ้าพี่น้อง ช่องนกนากันน้อยๆเนาะค่ะเนาะ ช่วยเป็นกำลังอกกำลังใจนะคะเนาะ ให้นกนาได้ผลิตคลิปต่อๆไปเนาะจ้าพี่น้อง ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อจ้า ให้นกนาหลบรถก่อน นี่เพิ่นสิมีรถซาเล้งแล่นแบบเร็วเด้อจ้าพี่น้อง ถ้านกนามาซื้อพวกผลไม้ยกถุงก็สิมานี่ค่ะ มีพี่น้องหลายท่านเพิ่นว่าสมัยแต่กี้ที่นกนาเคยลงทุเรียนไว้นะจ๊ะนะ พาไปรีวิวเบิ่งผลไม้เพิ่นแหน่จ้าว่าซั่น นกนาบ่มีเวลาเนาะค่ะเนาะ อันนี้นกนาก็มีเวลานกนาสิพาไปเบิ่งมื้อนี้สิมาหาซื้อแตงโมซื้อบักสีดาจ้ะพี่น้อง แต่กล้องมันชัดบ่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งกันยาวๆเลยค่ะเนาะ นี่ค่ะใหญ่แฮงนี่ค่ะล็อกนี่ก็สิเป็นแถวแตงโมจ้ะพี่น้อง สวยๆแตงโมถุงละแปดสิบ ขายเป็นหน่วยก็ขายค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งกัน น่าสิพาย่างก่อน ลงคลิปนี่ก็ใช้เวลานานอยู่เด้อจ้ะพี่น้องซั่วสิซั่วสิอั่นแล้ว นกนาก็สิบ่ลงบ่บ่ถ่ายยาวปานใดเนาะค่ะเนาะ โหลดคลิปซั่วสิแล้วก็สิลงประมาณสิบกว่านาทีนี่ก็ถือว่าโดนจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็นโซนแตงโมเนาะค่ะเนาะ หน้ามาทางหลังมันบ่ ทางหน้าเพิ่นอยู่เดี๋ยวเราย่างลัดไป โซนแตงโม เป็นโซนๆอยู่จ้ะมีอีกหลายทางอยู่แต่ว่านกนา เข้ามาทางนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ แตงโมค่ะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็มาเอาไปขายนะคะเนาะทางนั้นก็สิเป็นผัก กะหล่ำ แตงโม ขายเป็นลูกขายหน่วยเท่าใดคะแตงโม
เท่าไหร่ล่ะน่า
ซุมมื้อนี้ค่ะ
มีรุ่นเศร้าบาท
เออ
มีเศร้า
เออเดี๋ยวจะออกมาเอา สิมาเอาเพราะมันหนัก
เศร้าบาท
หนูไปเบิ่งบักสีดาหนูสิออกมาเอา
เออมันก็รุ่นน้อยรุ่นน้อยสุดก็สิบห้าบาทก็มี
จ้ะ หน่วยละยี่สิบหน่วยละสิบห้าพี่น้องมาเอาไปขายเด้อค่ะ เอฟ ซี เพิ่นมามารีวิวให้เบิ่งแหน่เพิ่นสิมาเอาไปขาย เป็นถุงก็มีถุงละหกสิบค่ะ เดี๋ยวจะออกมาเอาข้างหน้าไปเบิ่งบักไปเอาเบิ่งบักสีดาก่อน จอดรถไปบักไกลเลยเด้อค่ะพี่น้อง สิพาย่างเลาะตลาดก็เลยจอดไกลๆนะ ทุเรียนมีล่ะตัวนี้ อ้อ ทุเรียนมีล่ะ แตงโม สิมีแตงโมนะจ๊ะเนาะ นี่บักทุเรียนมีล่ะค่ะ เดี๋ยวลุงนาสิพาไปเบิ่งทุเรียน ทุเรียนมีล่ะจ้า ทุเรียนหมอนทองนะคะ โลละหกสิบบาท มันก็สิแตกแน่เนาะค่ะเนาะ นี่โลละหกสิบ ข้างในก็สิโลราคาเพิ่นแพง ทุเรียนนะคะ ร้านนี้ทุเรียน ทุเรียนมีแล้ว ถ้าเพิ่นก็สิเป็นแตงโมจ้ะ ยาวๆไปก็สิเป็นกล้วย เดี๋ยวหน้าพายางไปเบิ่งกล้วย มือถือก็จักซูมบ่ซูมมันแดดพี่น้อง พู้นบักทุเรียนค่ะ มีทุเรียนแล้ว ใครอยากมาซื้อทุเรียนไปขายไปกินก็มาเด้อจ้า ตลาดเจริญศรีจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ลุงนาก็บ่มั่นใจว่าเป็นแหล่งขายผักผลไม้ขายส่งที่ใหญ่ที่สุดบ่เนาะ บ่เคยไปจังหวัดอื่นนะคะ นี่เป็นกล้วยค่ะ กล้วยก็หวีละเจ็ดสิบห้าสิบ อ๋อ บ่ผิดเครือเจ็ดสิบห้าสิบ ร้อยก็มีจ้ะ มีกล้วยน้ำว้า มีกล้วยหอมทองนะคะเนาะ ไปไกลยาวไปพุ่นค่ะพี่น้อง สี่พุ่นก็มีจ้ะ พุ่น กล้วย โซนนี้จะเป็นกล้วยนะคะ หน้าบ่เห็นหงพี่น้องมันแดด ว่าสิซูมให้เบิ่งมันบ่ซูมดอก ย่างไปเบิ่งเนาะค่ะเนาะ กล้วยค่ะ สองฝากฝั่งเลย เพิ่นสิขายเป็นโซนๆค่ะ กล้วยหอมก็อยู่ทางพู้น ข้างหน้าเมื่อยย่างให้เบิ่งส่ำนี้ล่ะจ้ะ แล้วเรากลับไปทางพู้นเนาะค่ะ ทางพู้นก็เป็นแตงโมนี่โซนแตงโม น่าสิไปเบิ่งบักสีดา ทุเรียน ทุเรียนนี่แค่ร้านเดียว ทางในไปอีกเป็นสิบสิบร้านพู้นค่ะ ลางเทื่อเพิ่นอาจสิมีที่อยู่นี่เพิ่นก็จองนี่เพิ่นก็วางนี่เนาะ นี่ย่างนำกันยาวยาวค่ะ เป็นหมู่นกนาย่างเด้อมื้อนี้ ย่างไกลแหน่จักหน่อย ผู้พากย์อาจสิเมื่อยแหน่จักหน่อยเด้อค่ะ <laughs> เพราะว่าลุงนาจอดรถไว้พู้น มีตลาดแลงนำเด้อค่ะพี่น้อง คึกคื้นแรง ก่อนสิออกจากบ้านเราก็ติดแมสให้เรียบร้อยนะคะ ดูแลสุขภาพ บางร้านเพิ่นก็ปิดอยู่ แต่ว่าโซนทางพู้นคึกคื้นเนาะค่ะเนาะ ช่วงนี้โควิดอาจสิซบเซาแหน่จักหน่อย นี่ค่ะ มีแตงไทยค่ะ โซนนี้แตงไทย เดี๋ยวน่าสิย่างพาไปย่างไปเบิ่ง ไกลอยู่จ้ะพี่น้อง กว่าสิย่างฮอด มันห่างกันผักพวกกะหล่ำ แต่กี้หม้องที่มันนี่มันสิเป็นพวกฟักทอง พวกอั่น มันแก้วอะนะคะ หน้ามาบ่ถูกช่วงบ่ ยามมื้อเช้าบ่ หรือว่าเขาเจ้าส่งยามมื้อแลง แต่ว่าทางพู้นก็ครึกครื้นอยู่จ้ะ ภาวะเศรษฐกิจจั่งซี้เนาะค่ะพี่น้อง ไผก็ได้ นกนาไปขายดอกไม้ในคลิปนั่น ก็บ่ค่อย อั่น ครึกครื้นคือเก่าค่ะ บ่ค่อยสิดีคือเก่า อันนี้ อันนี้เป็นฟักทอง อันนี้ก็จะเป็นหม้องขายส้มขายผลไม้ พวกขายส้มจ้ะพี่น้อง มีบักส้มมีบักสีดาเนาะจ้ะเนาะ ถุงละร้อยหกสิบบาท ถุงสองร้อยห้าสิบแบบนี้ ส้มบางมด แต่ว่าซบเซาเงียบพี่น้องเงียบเงียบบ่คือแต่เก่าจ้ะ แต่เก่านกมานี่แบบเต็มไปเบิดเด้อค่ะแถวนี้ กิมจู หาเบิ่งบักนัดก่อน บักสีดามีร้านเดียวนกนาย่างอีกก่อน นี่บักนัดจ้ะพี่น้อง มีเสียงเพลง นี่บักนัดเดี๋ยวนกนาสิมาซื้อบักนัด แต่กี้มันสิเป็นหม้องขายทุเรียนจ้ะพี่น้องอยู่นี่ โอ้เสียงเพลงแทรกแล้วล่ะคือ นี่บักนัดจ้ะ เต็มเลย แตงไทยกันจ้ะพี่น้อง แตงไทยถุงละห้าสิบบาทถุงบักใหญ่จ้ะ แตงไทยแตงโมนี่เบิดจะเบิ่งแตงไทยก่อน นกนามากินแตงไทย กินแบบบ่เฮ็ดหวานนะคะไผมากินเนาะจ้ะคุณนกนาเนี่ย แตงไทยถ้าคุณนาจะเอาเป็นลูกดีกว่าเอาไปถุงกินบ่เบิดเนาะจ้ะเนาะ แตงไทย เดี๋ยวนกนาเลือกก่อน ซื้อก่อนจ้ะเพราะว่ามันถือกล้องมือเดียว มันต้องซื้อให้แล้วก่อนเนาะจ้ะเนาะ หลายเลยค่ะผลไม้ สมัยสิมีแตงไทยมีบักโม่จ้ะ มีบักทุเรียนมีผักข้างบนในนกนาพันย่าง หกสิบบาทโลละสิบสองบาท จ้ะ นอนนี่ถุงละแปดสิบบาทเนาะจ้ะเนาะ แบกไปบ่ทันดอกบ่อันนี้ดอกรถอยู่หม้องไกลหนึ่ง ได้แล้วบักแตงไทย กับบักแตงโมนะคะเนาะเห็นบ่ล่ะกล้องนกนา สวัสดีจ้าพี่น้อง มาดูทุเรียนนะคะ ตลาดเจริญศรีจ้า สวยๆเลยจ้า มีขายแล้วนะคะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ทุเรียนเยอะแยะเลยจ้า ใครเป็นคอทุเรียนมาเลยนะคะ เดี๋ยวนกนาพาแซ่บจะพาเดินนะคะ ฝากช่องนกนาพาแซ่บด้วยนะคะ วันนี้พามาเลาะตลาดเจริญศรีดูทุเรียนกันค่ะ เยอะแยะเลยจ้า อันนี้ก็คือเป็นร้านขายปลาจ้ะพี่น้องเนี่ยมันนกนาสิมาตรงตลาดสดเพิ่น มันไกลแฮงนกนาฮอดหม้องใดนกนาก็สิถ่ายหั้นเนาะจ้ะนี่ตลาดสดเพิ่นตลาดเจริญศรี ปลานิลมีแต่ตัวใหญ่ๆจ้ะ เพิ่นบ่ได้มีตั้งแต่ขายผักผลไม้เด้อค่ะเพิ่นมีขาย ตลาดสดนำ ครบวงจรค่ะถ้ามาตลาดเจริญศรีเนาะค่ะเนาะ เมื่อยหอบแล้วพี่น้อง ของขายผลไม้นกนากำลังเบิ่งอีกอยู่จ้ะ เหมือนว่าเขาเจ้ากำลังเขาก็ลงเป็นลังๆอะนะคะ บักแงว น่าสิพาย่างเลาะตลาดนำเนาะจ้ะเนาะ เปิดหูเปิดตา ช่วงโควิดนกนาก็บ่ไปไสคือกันนั่นล่ะจ้า คันบ่ไปทำงานก็ได้ เสพ ก็จำเป็นเราก็จั่งออกเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นว่าบ่ออกก็ออกซื้อคือกัน ที่เพียงแต่ว่าเราก็กักอาหารเนาะจ้ะเนาะ นี่ นกนาแพนกล้องไวบ่จักดอกนกนาถือเอาเนาะค่ะเนาะ ขอโทษขออภัยเด้อค่ะถ้าพาย่างเวียนหัว นะคะเนาะ ย่างสุดล่ะ กลับไปทางอีกล็อกหนึ่งหลายแรง ผู้ทางพู้นเป็นเป็นผลไม้นกนาสิพาย่างไปอีกล็อกหนึ่ง ย่างเอาเนาะค่ะบ่ได้ขี่รถเลาะ ไปเรื่อยเรื่อยนำกันเนาะจ้ะพี่น้อง มือถือนกนาเพิ่นว่ามันกันสั่นอยู่จักมันสิสั่นส่ำใดล่ะ ลางเทื่อก็บ่ซูม มีมอเตอร์ไซค์นำตลาดนี้มีข้อเสียคือ เขาเจ้าขี่มอเตอร์ไซค์ซื้อของเราต้องระวังตัวค่ะ ลางเทื่อมันสิชนเรา สองฟากฝั่งของกินหลายแรงพี่น้อง คนซื้อก็มีส่ำเห็นนี่ล่ะค่ะ แต่คนขายอยู่ไสก็ โอ้ย เป็นกำลังใจให้พ่อค้าแม่ขายเนาะค่ะเนาะ สู้ต่อไป จักสิกินอิหยังแต่ละมื้อเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดมีเมนูเด็ดเด็ดอันนี้มาเลยเด้อค่ะ ไก่ จัดเป็นโซนเป็นโซนเนาะค่ะ เจริญศรีนี่บ่แม่นสิสิบยี่สิบไร่อยู่บ่ ขายทุกสิ่งทุกอย่างมาแม่นรวมอยู่นี่ค่ะ นกนาย่างมาอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ฝั่งหนึ่งก็ยังหลายหลายอยู่ค่ะหม้องขาย ออกไปทางนอกนี่ก็สิเป็นของกินเด้อค่ะพี่น้อง อันนี้โซนเอาไปเฮ็ด ไผบ่อยากเฮ็ดก็ซื้อเลยบัดนี้ทีนี้ แต่สิอ้อมไปอีกทีหนึ่งมันก็สิเป็นขายผลไม้ นกนาอาจสิมาบ่ถูกช่วงก็ได้อาจสิเป็นยามมื้อเช้าแต่นี่ยามมื้อแลง โควิดก็ซบเซาเดะค่ะ สมัยแต่กี้มาน่ะบ่ขายผลไม้มีทุกชนิด จนบ่สิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะ นี่ มีซุอย่างเนาะค่ะเนาะ ย่างวนไปนำกัน กว้างแรงเนาะค่ะ ผู้ใดอยู่ทางไกลคิดฮอดบ้านนกนาพามาเลาะเลยเด้อค่ะนี่ตลาดเจริญศรี เมื่อวานนกนาพา เมื่อวานหรือมื้อก่อนนกนาจำบ่ได้ นกนาพาไปเลาะตลาดวารินจ้ะ ของกินเยอะแยะเนาะค่ะเนาะ ไปคิดฮอดบ้านเรา มะม่วงก็โลละสามสิบบาทถูกถูก ข้าวปุ้น มีทุกอย่างมีฮอดน้ำมัน ออกไปนี่ก็สิเป็น อาหารสุกแล้วค่ะบัดนี้ ทั้งซุนนี่ก็หลายพี่น้อง มีแบบทุกอย่าง เตรียมแต่เงินมาโลดเพิ่นว่า เลาะก่อน บ่ทันได้หยังเลย นกนาก็ อาหารก็มีแต่แนวเก่าเก่าคือว่าหั้นล่ะ เราบ่อยากซื้อเป็นถุงก็มีย่อยค่ะบัดนี้ตลาดย่างค่ะบัดนี้ อาหารการกินเต็ม ปิ้งย่างทอดมีเบิด นกนามักสิมากินร้านนี้จ้าปลาเผา เสื้อผ้าก็มีเด้อจ้ะ เดี๋ยวสิพาไปย่างเบิ่งโซนเสื้อผ้าแล้วก็จั่งสิแวะเข้าหม้องขายผลไม้เนาะจ้ะเนาะ ของกิน เยอะแยะ มีเสียงเพลงนกนาปิดก่อน ค่ะพี่น้อง สิได้กินหยังเม้นมาได้เด้อจ้ะพี่น้อง เห็นแนวแซ่บบ่นกนาเห็นเบิดซุอันแต่ว่า ยามมื้อแลงอยากลดลดแหน่ ปิ้งปลา กับตำบักถั่วเนาะ มีทุกอย่าง ย่างไวโพดบ่จ้ะพี่น้องนกนาเป็นคนเว้าเร็วย่างเร็วเดะ ลางเทื่ออั่น พี่น้องเพิ่นว่าอย่าเว้า เว้าเร็วหลาย ก็เว้าเร็วคือเก่า <laughs> คราวหนึ่งก็เฮ็ดอีก ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง ช่วงนี้นกนาก็บ่ได้เฮ็ดอาหาร พักๆแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะ ยากยากอยู่เป็นยากยากอยู่ ส่วนเข้าไปในหุ่นก็มีแต่อาหารเนี่ยก็เต็มไปเบิดพี่น้อง บัดนี้ออกมานี่ก็สิเป็น ผ้าขายของพวกนี้ค่ะบัดนี้ ใหญ่แรงเด้อค่ะพี่น้องใหญ่ใหญ่ นกนามาถ้าแม่น คนบ่รู้จักนี่หลงเดะ มีเบิดของอั่นชำร่วยของยางมัดผม เสื้อผ้า ของเด็กน้อยของผู้ใหญ่ของวัยรุ่นมีเบิด ถูกถูก อุ้ยกระรอก อันนี้กระรอกบ่คะนี่
ใช่ครับ
ค่ะ sugar glider กระรอกบินนอกจ้ะน่ารัก
อุ้ยเป็น ตัวเป็นตารัก ตัวเท่าไหร่คะ
ถ้าเขาคุ้นเราก็จะมุดเข้ากระเป๋ากางเกงกระเป๋าเสื้อเลย
ถ้าเป็นตัวผู้ขายแปดร้อยครับ ตัวเมียขาย
อ๋อ
พันห้าครับผม
สีปกตินะคะ
อันที่นี่เราก็อั่นต้องเอาไว้ในกรงตลอดแม่นบ่
บ่ต้องก็ได้ครับเราจับออกมาเล่นเอามาอันนี้ก็ได้เลย นี่แล้วก็มี
อืม
ขั้นขุนขั้นขุนน้ำเฮาเขาจะอยู่น้ำเฮาบ่ไปใส่ดอก
แล้วก็มี สีขาวนี่
เขามีหลายราคาอยู่จ้ะ
อุ้ยตารักแรงไสตัวใดบินได้
เบิดค่ะทุกโต
บินได้ทุกตัวครับ
อ้าวบินได้เบิดซุตัวเลย
ร่อนได้ทุกโตเขาเขาจะมีปีกร่อน
คือว่าเขา คือว่าเขาสีกระโดดจากหมองสูงมาหมองต่ำครับ
ค่ะ
กลางปีกให้เบิ่งมาดู
เนี่ยเขาจะเป็นโอ้บาง
นี่กันอุ้ยกระนอกมันบินพี่น้องบาง
ค่ะ
ชูการ์ไรเดอร์ครับ
อืม Sugar Glider เพิ่นว่า
ขั้นขั้นเพิ่นสิไปเพิ่นสิไปแนวเนี่ย
เอากระดาษเช็ดชู
ตารักบ่พี่น้อง พู้นเพิ่นนอน
เขาเลี้ยง
นี่แหล้วสมัยแต่กี้เพิ่นเอิ้นอีบางอีบางมันเจิดไปนี่
ตัวอะไรล่ะ ไอ้ถ้าเป็นสีปกติตัวผู้ขายอยู่ แปดร้อยครับ ตัวเมียขายอยู่พันห้า
เลื่อนสีเด้อค่ะผู้ใดสนใจพี่น้อง เอฟซี
แต่ว่า
ผู้ใดสนใจ
ตอนนี้สีปกติตัวผู้ผมเหลือแค่สามตัวแล้ว
อืม
ไม่นอนเหรอ
อัน อันนี้ตัวน้อยบ่คะนี่
กว่าจะมาอีกก็ประมาณสามสี่เดือนนะครับ
อันนี้หนูแฮมสเตอร์แม่นบ่เนี่ย
หนูแกปปี้จ้ะ
นกแกปี้ ตารักเว้ย
เป็นแกปปี้
เพิ่นก็กินกล้วยกินหยังธรรมดานี่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะกินกล้วยกินแอปเปิลกินผลไม้ทุกอย่างค่ะ
ครับผม
เม้นมาได้เด้อค่ะพี่น้องไผอยากได้นี่ ตลาดเจริญศรีตัวละแปดร้อยนึงค่ะบ่แพง
เอ๊ะ เอ๊ะ
อืม
ไล่สดบ่แม่
จ้า YouTube เฮ็ด YouTube
โอ้
จ้า
จ้าที่เฮ็ดอยู่มันเฮ็ดจังไหนบ่
จ้าๆ จ้า เฮ็ดไปนี่ล่ะค่ะพอได้คุยนำพี่น้องเพิ่น
แอน
จ้าเดี๋ยวนกนาย่างอีกก่อนเดี๋ยวสิมาหา จะพาพี่น้อง พู้นชุดโกโกวาเพิ่น <laughs> มันมีแต่เสียงเพลงจ้ะ โอ้ เลยเสียงเพลงมาหน่อยหนึ่ง โอ้เสื้อผ้า ยังบ่ได้ฮอดตลาดผลไม้อยู่นกนาย่างเอา เห็นหม้องใดก็เบิ่งสวยๆงามๆไปนำกันเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เห็นเสื้อผ้าบ่ได้เด้นกนานี่ ค่ะ ไลฟ์สดขายให้ บ่ได้ไลฟ์สดดอกค่ะ ถ่ายคลิป YouTube <laughs> หน้าก็ยังหลงเว้าเด้ พาพี่น้องมาเลาะ มันมีเสียงเพลงพี่น้อง มันติดลิขสิทธิ์นกนาปิดก่อน เลยเสียงเพลงนะจ้าพี่น้อง มันทางพี่ก็ยังเป็นโซนเสื้อผ้าอยู่นะคะเนาะ มานี่ได้ครบวงจรนะคะ บ่แม่นตั้งแต่ซื้อผลไม้นะคะ เสื้อผ้าก็ได้ งานเบิ่งเสื้อผ้าก่อน เห็นเสื้อผ้าบ่ได้ในนกนา สวย กางเกง เซลหนึ่งร้อยค่ะ รองเท้า โซนนี้โซนนั่งขายค่ะ ตัวละสิบบาท ยี่สิบบาทพี่น้อง เฮ็ดแต่ว่ามันแดดเนาะค่ะเนาะ ก็มาเลือกกันอยู่ค่ะ อืม เสื้อตัวละสิบ ยี่สิบบาท
มันสีใส่กระเป๋าตัวนั้น
สี่ใส่กระเป๋าสองคนละ
โอ้
กระเป๋าไปเท่าไหร่คะ
นั่นนั่นเอาเอาใบนั่นใบบ่แม่นใบอันนั้นเด้ใบข้างในพูนบ่แม่นใบ
เสื้อผ้าเพิ่นมีแต่ตัวงามราคาบ่แพงเด้จ้ะพี่น้อง
โอ้หนึ่งแถมหนึ่งลดหนึ่งอะไรนั่นนี่ มีซื้อหนึ่งแถมหนึ่งได้ลดร้อยบาทร้อยห้าสิบบาทสามสิบบาท
ร้อยห้าสิบ แต่ว่าต้องดูเลือกแหน่เนาะค่ะเนาะ เบิ่งไปเรื่อยเรื่อย ตัวละห้าสิบ อืม รองเท้า อันนี้ก็สิเป็นบักพร้าวเนาะค่ะพี่น้อง บักพร้าวน้ำหอมเนาะค่ะเนาะ มะพร้าวน้ำหอม ข้างในนี่เป็นบักพร้าวเผาค่ะ เห็นนกนาเห็นเพิ่นพันออกมามันค่ำมาจ้ะ พร้าวเต็มเลย แล้วนกนาสิพามาเบิ่งบักนัด สับปะรดนี่จ้ะเนาะ แต่หวานค่ะโอ้เป็นตาฉ่ำแฮง ลูกเท่า โลละสิบห้าบ่คะ ฉ่ำๆเลยใช่ไหมคะ โลสิบห้า นกนาซื้อประจำจ้ะพี่น้องเดี๋ยวกล่องก็ยังมันไกลค่ะ เดี๋ยวเลือกก่อน เอาไปผ่าเองมันจัง ค่ะ สั่นแน่เด้อจ้ะพี่น้องพี่น้อง เอาไว้ได้หลายวันไหมคะ นะคะ
ไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยจ้ะของลงใหม่
ร้านนี้ของเพิ่นสดๆจ้ะนกนามาซื้อประจำแวะมาเลยได้เด้อค่ะ เอาเอาหน่วยนี่ค่ะ เอาส่ำนั้นล่ะจ้ะ มีแต่บักนัดพี่น้อง แต่เก่ามาผลไม้เพิ่นหลายๆเนาะจ้ะหรือว่ามาบ่ถูกบ่เหรอ
มันค่ำแล้วนะ
อ๋อ มันค่ำแล้วแม่นบ่คะ
แล้วช่วงนี้ผลไม้พอสิออกปานใด
อ๋อ
ต้องเดือนหน้าเจ็ดสิบสี่บาท
ว่าจะมาซื้ออัน อันบัก บักสีดาก็บ่ได้มี
โอ้
มีอยู่หั้นร้านเดียว นกนาพาพี่น้องมาบ่ถูกแล้วจ้าซั่น แต่ว่าก็ยังหลายๆส่วนมากสิเป็นบักโม่เนาะค่ะเนาะทุเรียนก็เห็นร้านเดียว
แม่นค่ะแตงโมมันมีตลอดทุกฤดู
เดี๋ยวนกนาสิพามาใหม่จ้ะพี่น้อง นะคะเบิ่งไปเรื่อยๆก็สิปิดคลิปไปเลยค่ะ นกนาก็สิเอาคลิปไว้เท่านี้ล่ะจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนกนาพาแซ่บให้เด้อจ้า สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ